ฝนตกไม่หยุดมาสองวัน น้ำเต็มห้วยเลยค่ะ แล้วก็มันไม่ยอมออกทะเล เห็นต้นหลุมปังที่ลูกหมาอยู่ไหมคะ ตอนนี้ย้ายลูกหมามาไว้ที่บ้านแล้ว นี่ มันไม่ยอมแตกออกทะเล มันก็เลยเนี่ยล้นขึ้นเรื่อยๆ นี่ขนาดบนพื้นยังจะมิดตาตุ่มเลย เดี๋ยวพี่เพนพาไปดูที่ปากห้วย เนี่ย คลื่นมันซัดหอยมาปิดรูท่อหมด น้ำมันออกมาทะเลไม่ได้ มันก็เลยจะท่วมบ้าน ต้องให้มันแตกออกทะเลมันถึงจะไม่ท่วม ช่วยกันสามคน หลักๆก็คือพ่อ แปดสิบสี่แล้วมาขุดท่อ พ่อพี่เพนน้อง เจอยัง ไปพ่ออาบน้ำมันตามีน้ำตกด้วยดูดิ อ้าวถนนพังแล้วนะคนจะวิ่งไงเนี่ย โห นั่นสิว่าทำไมเป็นน้ำตกดูห้วยสิคะ พังหมดเลย จากเมื่อกี้ดู พังหมด แล้วมีต้นมะพร้าวฝังอยู่เพิ่งเห็นนะเนี่ย ตอนแรกไม่รู้ นึกว่าเป็นขอนมะพร้าว ดูขยะดิ ขยะที่ทะเลซัดเข้ามา นี่พี่เพนมีสิทธิ์ตกเหวตกเหว เนี่ยตะลิ่ง ตะลิ่งมันอยู่แบบนี้ แล้วไปยืนตกได้ ดูไม่ออกในกล้องว่ามันเป็นตะลิ่ง เป็นสลิงแบบนู้นนะคะ วันนี้ฝนหยุดแล้ว ห้วยแตกเมื่อวาน ยังมีน้ำไหลออกมาจากป่า น้ำล้างห้วยสะอาดเลยค่ะ สวยเลย บ้านตามีห้วยด้วยนี่ อ๋อ ฝั่งนี้มันรูเดียวไง มันระบายน้ำไม่ทัน